สวัสดีครับพี่น้องครับและสบายดีพี่น้องเนาะบ่าวสุขปันนาคือเก่าพี่น้อง ไรเมืองในบ้านเนาะไม่ได้พบมาพอกันพี่น้องนี่ผู้ขากา บางนิดนึงเนาะก็ได้มาถ่ายนิดนึงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะรับชมกันพี่น้อง อ่ะพี่น้องเนาะ ผมยังหลายแบบเนาะก็มีเล็กน้อยเนาะมาฝากพี่น้องเนาะเรื่องในการในครัวเฮาเนี่ยพี่น้องการอยู่เฮาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสภาพรับชมเรื่องนิดนึงพี่น้อง ชีวิตกันอยู่เฮาอยู่ทหารนะพี่น้องคือเก่าพี่น้องบ่ถ้าบ่ได้ไปใช้พี่น้องอยู่จังซี่แหละพี่น้อง ฮะเบิ่งนิดนึงใช่ ใช่ป่ะ เรารับชมอาหารครัวอาหารอิสานคือเราพี่น้อง
อ๋อพอไปแล้วกล้องมีเงินพักเบอยู่
ทำอะไรอยู่ดิฮะ
မဟုတ်ဘူးရောင်မကောင်းလို့အရင်ကဒီဘက် ဆက်ရောင် ကောင်းတယ်
คุยกันบูแล้วพี่น้องเนาะ แง่งงแง่งงแง่งพี่น้องอ่า
ငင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 
ที่ที่ใดพี่น้องเนาะที่คนห้องอยู่ในหารอยู่สามเนาะ นั่งก็ซอแกแซ่พี่น้องเนาะ บ่ได้ไปไสพี่น้อง มือมีลาจะมาถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเด้อ
သူမိမနာချင်းဆိုတော့မပြော
บางทีพี่น้องอยู่กวางแล้วพี่น้องเนาะ จะเป็นของมาดาตับพี่น้องเนี่ย เป็นของมาดาตับมาดาขึ้นมาดาหมูมาดาเนื้อพี่น้องเนาะเนื้อเฮา เอาพี่น้องเนาะก็ชวนพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อคลิปปีใหม่เฮา พอไลค์มือในบ้านเฮาได้ถ่ายคลิปลงพี่น้องเนาะไลค์มือในบ้านได้บ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะเพราะช่วงนี้มีงานมันหลายพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยนำเด้อ เพราะว่าช่วงนี้โอกาสกับบ่อันนี้ปานใดพี่น้องเนาะ มาช่วง หน้างานเนาะพี่น้องเนาะมัน คือตัวเก่าถ่ายคู่มือพี่น้องเมื่อมื้อนี้ลูกค้าได้ก็เลยบ่มีเวลาถ่าย ไอ้คลิปถ่ายหยังพี่น้องเนาะ ส่วนส่วนมากลงแต่คลิปสั้นพี่น้องเนาะส่วนมากเนาะลงลงแต่คลิปคลิปสั้น ประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีลงพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องที่ข้าวมันสมกันเนาะวันนี้เนาะ กินชีวิตเฮาเพียงเนาะ อาหารเช้าเฮานี่ สิได้อาชีพประจำวันเฮาพี่น้อง แต่ละวัน มาพี่น้องกินม่วงพี่น้องมานี่ ไปตำกินยำมะม่วงพี่น้องเนาะตำมะม่วง สีชีประจำบ้านนะพี่น้องเนาะเอาไปใช้ เอามากินสมพี่น้อง มาพี่น้อง กินสมเฮา บุกมากินแบบบุกพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บด้วย มาพี่น้องกินสูงกันพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ สมม่วงพี่น้องสมม่วง กับผักบุ้งเนาะกินกับ อืม ซื้อหม้อตำเองพี่น้องซื้อหม้อตำเองพี่น้องซื้อหม้อตำเอง เครื่องปรุงเครื่องปรุงของอาหารนะเครื่องปรุงเนาะ เครื่องปรุง อืม
เผ็ดไหม
เผ็ด
ใส่มะนาวไปเลย
ใส่แล้วใส่ สิ่งหนึ่งเพียงพอดีเปรี้ยว
เอาไปไป
อืม แซ่บอย่างเนาะ อืมลงเครื่องเนาะ
เดี๋ยวก่อน
อ่าเห็นน้ำลายแตกเดี๋ยวเลยน้ำลายแตกครับผมได้ โอ้ย อืม โอ้ครับ อืม แล้วพี่น้องแซ่บ อืมพี่น้อง เอาเลย สมม่วงสมม่วงพี่น้องมา เอาพี่น้องเจ้ากินหนาเลยพี่น้องเด้อ แต่บุคคาบอกพี่กันได้เขาถกเขาไปทำได้พี่น้อง ที่ว่ากินมีมีราชาเนาะกะว่ากันพี่น้องเนาะ เอาครับเจอกินหนาครับแต่บ่สุกวันหน้าเลยพี่น้องเด้อ ไว้ครับ